สื่อชื่อดังเผยว่ามีการดีลลับกับการให้ชาบี อลอนโซ่มาคุมทีมหงส์แดงโดยเงื่อนไขพิเศษจากเลเวอร์คูเซ่นเพื่อเพิ่มความท้าทาย ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ทีมจ่าฝูงของศึกลีกพรีเมียร์อังกฤษอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะได้กุนซือเนื้อหอมอย่างชาบี อลอนโซ่มาคุมทีมเนื่องจากปัจจุบันจะหมดสัญญากับเลเวอร์คูเซ่น กุนซือชาบี อลอนโซ่ที่นำทัพไอเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นอันดับหนึ่งของลีกเมืองเบียร์ณตอนนี้กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้สืบทอดการคุมทีมหงส์แดงจากเจอร์เก้นคล็อปเนื่องจากประกาศการตัดสินใจว่าจะวางมือจากการทำหน้าที่คุมทีมลิเวอร์พูลถึงเพียงแค่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในช่วงก่อนเลเวอร์คูเซ่นเป็นรองบ๊วยของตารางตลอดแต่เมื่อทีมได้มีการนำทัพจากลอนโซ่วัน สี่สิบเอ็ด ปีทำให้ผลงานดีพุ่งขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้และการเล่นของฤดูก่อนนี้ก็ยังปั้นทีมให้จบที่อันดับ หก ของตารางฟอร์มโดดเด่นเล่นดีอย่างเห็นได้ชัด บิวสื่อชื่อดังของเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะได้ตัวชาบี อลอนโซ่เนื่องจากมีเงื่อนไขพิเศษในสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นว่าสามารถแยกทางกับต้นสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้ได้ถ้าหากมีสามสโมสรใหญ่ที่เขาเคยค้าแข้งอย่างเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกและหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องการตัวมากในการคุมทีม ชาบี อลอนโซ่เคยค้าแข้งกับหงส์แดงถิ่นแอนฟิลด์ห้าฤดูกาลก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับราชันชุดขาวช่วงซัมเมอร์ปี สองพันเก้า โดยใช้เวลาถึง หก ซีซั่นจากนั้นก็ออกไปเล่นให้กับเสือใต้บาเยิร์นช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ เป็นสโมสรสุดท้ายในฐานะนักเตะ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ